หรือเป็นเรื่องของ ดอนเจดีย์นะครับ บึงฉวากเปิดกิจกรรม ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับแบรนด์น้องเดอ น้องเดอมีท่านที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้จะบริการก็คือในการให้บริการกับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักด้วยนะครับ เราก็
แนวคิดในการเพิ่มศักยภาพ การประชาสัมพันธ์
หนึ่งค่ะ กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณ
ยาดมน้องเหน่อ ฝาได้ฮะ อันนี้เป็นทำเลยนะ
ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่กินที่พักที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับชานุสรณ์ดอนเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสร้างเจดีย์ขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะ
ในแบรนด์สัญลักษณ์น้องเหน่อด้วยนะคะ ส่วนสถานประกอบการถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะคะซึ่งก็จะส่งผลในเรื่องของการกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจ
ขนมไข่ปลานี่ หากินไม่ค่อยได้แล้วนะ
สันติ ค่ะของคุณหมอสันตินะคะ
เป็นน้ำมะพร้าวสดจากสงขลา
ท่านมาจากทช ท้องถิ่นจังหวัดโอเค
ไปสวนดุสิตนะคะ เป็น ข้าวหลามนะคะบัวลอย